เลิศนะครับ อยู่กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนกันตรงนี้เลยนะครับ และทีมงานลูกหนังติดล้อสปอร์ตทีวีนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในแวดวงกีฬาฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับ วันนี้นะครับเราไปนั่งพูดคุยกับน้าเหลิมคนห้วยแห้ง นะครับ คนโวไม่กลัวนะครับ หลังจากที่ร้านอาหารล้มลุกคลุกคลานมาถึง สาม ครั้งเพราะพิษโควิดนะครับ ก็ยังต้องเปิดต่อนะครับ และยังไปร่วมด้วยช่วยกันแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับคนห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นผู้ประสานงานให้กับทีมลูกหนัง ระดับไทยลีกสามสระบุรียูไนเต็ดครับ ไปนั่งพูดคุยกันนะเหลิมครับ
เป็นคนสระบุรีโดยกำเนิดครับ
เป็นคนที่ไหนอะ
คนแก่งคอยครับพี่
คนแก่งคอยพูดถึงธุรกิจเราหน่อย มันล้มลุกคลุกคลานมันเริ่มต้นมาจากตรงไหนมั่งที่มันจะดีไม่ดีแล้วมันโอ้โหไปไม่ได้เลย
ก็ จริงๆแล้วก็เป็นคนชอบทำร้านอาหาร
อืม
ทำไปเรื่อยครับทำ คือจะดีปุ๊บโควิดมาก็ปิดพอโควิดหยุดก็เปิดต่อแล้วโควิดก็มาครับ สามระลอกครับพี่ชาวตอนนี้
อืม
ก็ค่อนข้างหนักครับเหนื่อยแต่ก็ ทนนะพี่
สามรอบนี่คือเปิดหยุด
ครับ
เปิดหยุด
ครับนี่ก็ยังหยุด
เปิดหยุด
ครับ
เป็นขยักแบบนี้
ครับสองปีแล้วครับ
แต่ตอนนี้คือน้าเหลิมก็ยังไม่หยุดใช่ไหม
อ่ามันสัญญายังอยู่ครับสัญญาเจ้าที่อยู่ก็ต้องก็ต้องทำต่อไปครับ
อ๋อ ร้านอยู่ตรงไหนครับนะ
ตลาดไทยครับ
ตลาดไทย
ครับตรงข้ามเทศบาลเมืองท่าโขงเลยครับ
ทำอะไรบ้างอ่ะมีร้านในร้านมีอะไรบ้าง
ก็เป็นพวกอ่าพวกอาหารนั่งชิวๆครับดนตรี
อืม อืม
แล้วก็มีพวกอาหารป่า
อืม
ครับประมาณนั้นครับร้านนั่งชิวครับพี่ชาวดนตรีบรรยากาศโล่งๆสบายๆประมาณนั้นครับ
อืม สไตล์แบบเรานั่นแหละ
ใช่ครับ
อ่าสไตล์แบบเราสบายๆ
ครับ ครับ
นะครับอ่านั่นก็คือธุรกิจอันหนึ่ง
ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งที่เราเห็นน้าเหลิมกำลังทำอยู่แล้วทำอย่างสนุกสนานก็คือ
คือ
การนำสิ่งของหรือว่าความช่วยเหลือไปสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดมันเป็นยังไง
ครับ ครับเออคืออย่างนี้ครับพี่เชามันเป็นความโชคดีของผมที่ผมที่มีเพื่อนมีพวกพวกครับที่มีสไตล์เดียวกันชอบทำบุญคราวนี้มีวันหนึ่งเราก็อยากอยากกลับบ้านละอยากกลับมาทำบ้านเรามั้งครับอยากมาดูแลพี่น้องในชุมชนเรา
อืม
ให้มันให้มันมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นคือความตั้งใจแบบนั้นครับ
อืม
ครับโดยโดยกลับมาทำทำเปลี่ยนแปลงครับพี่เชาเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนให้คนรู้จักเขาเรียกว่าจิตอาสาการช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันประมาณนั้นครับ
อืม อืม
ครับพี่เชาประมาณนี้
แล้วทำยังไงมันมีอะไรที่จะมอบให้กับชาวบ้านข้าวสารอาหารแห้ง
ใช่ครับ ก็จริงๆหลักๆก็คือข้าวสารอาหารแห้งก็คือมันเป็นปัจจัยพื้นฐานก่อนครับ คือชาวบ้านค่อนข้างจะคือถ้าถ้าพูดแบบแบบไม่ไม่อะไรคือค่อนข้างจะยากจนหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือถ้ามันมีสิ่งนี้ไปเราอาจจะช่วยเขาไม่ได้ตลอดแต่มันเหมือนสร้างให้เขารู้สึกสู้ ไม่โดดเดี่ยวโดยมี
อืม อืม
คนอีกหลาย ๆ คนที่มองเขาอยู่
อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเขา เราช่วยได้แค่บางอย่าง
อืม
ช่วยได้แค่กำลังใจช่วยแรงบันดาลใจพี่เชา
อืมห้วยแห้งมันอยู่ตรงไหนของสระบุรี
ห้วยแห้งนี่อยู่เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอแก่งคอยครับ ไปทาง
อืม
เส้นตัดใหม่บายพาส แล้วก็เลี้ยวเข้าไปประมาณสามกิโล เป็นตำบลเล็ก
คือ
ๆ ที่แห้งแล้งมากครับ
ตำบลห้วยแห้ง
ใช่ครับ
นะฮะ
มีสิบสองหมู่บ้าน
แต่ตอนนี้กำลังได้รับความช่วยเหลือตามกำลังของน้าเหลิม
ใช่ครับ เป็นเป็นเป็นนวัตกรรมใหม่พี่เชา
อืม
อยากนำสิ่งนี้มาให้พี่น้องดูว่ามัน คนเรามีศักยภาพ แต่ว่าสามารถช่วยกันได้หลาย ๆ ทาง
อืม
บางคนอาจจะช่วยในด้าน ข้าวสารบางคนทำน้ำขายบางคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อยากให้มันเกิดเกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชนครับพี่เชา
อืม แล้วทีนี้น้าเหลิมไปแจกไปเอาข้าวสารอาหารแห้งไปอย่างนี้โอ้โหคนอื่นเขาก็มองเนี่ยว่าลงผู้ใหญ่บ้านลงกำนันหรือเปล่า
ครับก็ก็มองเป็นทางการเมืองครับ
อืม
เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์พี่เชา
อืม
ถ้าผมสามารถทำอย่างนี้ได้สักสามสี่ปีอ่ะผมว่ามันก็ก็น่าจะหันกลับมามองผมบ้างในมุมการเมืองแต่วันนี้ผมบอกตรงว่ามันยังไม่ใช่เวลาของผมครับ
อืมอืม
ผมยังยัง
ยังไม่ยังไม่ต้องการ
ยัง ยังไม่ต้องการ
คุณไม่ต้องมานำเสนอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมผมไม่ลงแน่นอนผมไม่เอา
ใช่ครับตอนนี้มันไม่ใช่เวลาผมครับ
ที่ แล้วทีมงานที่เราไปแจกข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยมันมีคณะกี่คน
ส่วนมากทีมงานผมก็เป็นคนทีมงานจากส่วนหลักๆก็คือจากกรุงเทพ
ร้านอาหาร
จากเพื่อนกลุ่มกลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่ผมครับคือมีสมาชิกอยู่ที่คนลักษณะสไตล์เดียวกัน
อ่า
ภาพที่มันนำเสนอคือของคนผมคนเดียวแต่ไปทำที่อื่นก็มี
อ่า
ที่อื่นเขาก็เสนอของเขาครับเออเราก็เสนอของใครของมันครับ
อ่า เป็นโมเดลของใครของมันไป
ใช่ครับเราไปทำหลายที่ครับเราไม่ได้ทำที่เดียว
อ่าอ่ะ
ครับ
นอกนอกเหนือจากตรงที่ว่าเรากลับมาพื้นที่ของตนเองส่วนหนึ่งที่ ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นก็ดึงน้าเหลิมเข้ามาสู่ ทีมฟุตบอลยังไง
ครับอ่านี่ต้องขอบคุณพี่เอกครับดาบเอก
อ่า
เอกซ้ายดับวิญญาณครับคือคือเป็นเป็น
เขาเห็นน้าเหลิมนี่เป็นนักบอลที่มีฝีเท้าดีหรือไงไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับเล่นบอลก็ผมเป็นครับแต่ไม่ไม่ได้เก่งเลย คือในส่วนนี้ผมค่อนข้างจะมีมีมีศักยภาพด้านเรื่องโซเชียล
อืม
ด้านการประชาสัมพันธ์ด้านการนำเสนอด้านสื่อต่างๆเนี่ยครับ
อืม
พี่เอกก็ชวนบอกเฮ้ยมางั้นมาช่วยพี่หน่อย
อืม
มาช่วยในการทำสื่อโฆษณาทำอะไรต่างๆประมาณนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่าผมเป็นคนชอบฟุตบอลพื้นฐานนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เป็นคนสระบุรี
อืม
อ่าแล้วก็สนิทกับพี่เอก
อืม
ประมาณนั้นแหละครับพี่
ก็คือพี่เอกเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะน้าเหลิมนี่ก็เป็นคนพื้นที่อยู่ในแวดวงฟุตบอล
ครับ ครับ
นะครับมาช่วยพี่หน่อยเป็นแขนเป็นขาพี่หน่อย
ครับ ครับ
นะครับเอาละครับนี่คือน้าเหลิมนะครับคนห้วยแห้ง
ครับผม
จังหวัดสระบุรีนะครับก็ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมไม่หวังสิ่งตอบแทน
ก็ไม่ครับ
นะฮะ
ทำด้วยใจครับ
ทำด้วยใจนะ
เวลาจะพิสูจน์ครับพี่
ใครเอ้าสมมติว่าผมมีข้าวสารอาหารแห้งจะให้พี่เหลิมไปไปแจกจะมอบให้พี่เหลิมตรงไหน
ครับ ครับ ยินดีแล้วครับติดต่อผมได้แล้วเดี๋ยวผมไปรับเองเลยครับไปถึงที่เลยฮะ
อ่า มีเฟซไหม
มีครับ Facebook ครับเฟซเอ่อ
เฟซ
search เลยครับเหลิมห้วยแห้งครับขึ้นแน่นอน
เหลิมห้วยแห้ง search เลยขึ้นแน่นอน
<laughs> ผมต้องมีคำว่าห้วยแห้งบ้านผมครับเดี๋ยวจะให้มันไม่แห้งแล้งแล้วต่อไปพี่เชา
อ้าว โอ้โหสุดยอดเลยนะครับวันนี้ขอบคุณเหลิมห้วยแห้งขอบคุณพี่
<laughs> ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เชาสวัสดีทุกคนครับ
ก็เป็นคนพื้นที่คนรากหญ้านะครับ อยากจะเห็นบ้านเกิดนะครับ มีฟุตบอลอาชีพและไปโลดแล่นในระดับไทยลีกหนึ่งต้องติดตามนะครับ